สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก มากกว่าแค่เรื่องเงินเจาะเบื้องหลังบันไดสู่ความยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไขความลับกุญแจสู่การประสบความสำเร็จของทัพเรือใบสีฟ้าที่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเท่านั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 5 ในรอบ 6 ปีหลังสุด นี่นับเป็นการครองความยิ่งใหญ่ที่เราไม่ได้เห็นนับตั้งแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงปี 1996 และปี 2001 ซึ่งที่คล้ายกันคือไม่ใช่แค่มีนักเตะและกุนซือที่ยอดเยี่ยม แต่ยังเป็นรากฐานของสโมสร รังเหย้า สนามซ้อม การลงทุนเยาวชน และการขยายแบรนด์ต่างๆ ออกไปทั่วโลก ที่ต่างกันคือแมนซิตี้ทำได้โดยไม่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานเหมือนสโมสรอื่นอย่างลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนยูไนเต็ด และเชลซี ที่ครองฐานความนิยมอย่างเหนียวแน่นในพรีเมียร์ลีกและทั่วโลกมาตลอดหลายสิบปี และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จณขณะนี้ ประเด็นที่ 1 ความฝันของโซเรียโนหลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในปี 2012 รากฐานความยิ่งใหญ่จริงๆของทีมสร้างขึ้นมาหลังจากนั้นไม่กี่เดือนต่อมา เมื่อพวกเขาจ้างเฟอร์รานโซเรโนเข้ามาเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ซึ่งเขาคือคนที่ทำให้บาร์เซโลนาเติบโตขึ้นมาอย่างมากในฐานะแบรนด์ในช่วงเวลา 5 ปีที่ดำรงตำแหน่งรองประธานสโมสร ซึ่งทำให้ทีมหารายได้เพิ่มมากขึ้น 3 เท่าในปี 2003-2008 ก่อนจะย้ายตามเป๊ปกัวร์ดิโอลามาทำงานด้วยกัน เมื่อปี 2006 ที่มหาวิทยาลัยเบิร์กเบรกเฟอร์รานโซเรโนเคยบอกว่าสโมสรฟุตบอลควรมองตัวเองเป็นบริษัทข้ามสัญชาติแบบดิสนีย์และทำให้ตัวเองกลายเป็นแฟรนไชส์ซึ่งเขาทำได้จริงๆกับซิตี้โดยสร้างเครือข่ายของทีมรอบโลกทั้งในอุรุกวัย สหรัฐอเมริกา อินเดีย ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส เบลเยียม สเปน และบราซิล ภายใต้การบริหารของโซเรโน แมนซิตี้กลายเป็นสโมสรที่มีรายได้สูงที่สุดในโลก โดยทำเงินไป 713 ล้านยูโร ตามรายงานของ Detroit Money League ทำให้แมนซิตี้กลายเป็นสโมสรที่มีมูลค่ามากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลก ตามการจัดอันดับของ Brand Finance ตามหลังเพียงเรอัลมาดริด ประเด็นต่อมา อดทนเพื่อรอเป๊ปกัวร์ดิโอลางานแรกๆของโซเรโนคือการรวมพวกพ้องที่บาร์เซโลนามาร่วมงานกันที่แมนซิตี้ โดยมีซิกิเบริกิสไตน์ผู้ที่คว้าโรนัลดินโญ เดโก้ และเทอรี่อองรีไปเล่นในถิ่นคัมป์นู กลายมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาของแมนซิตี้ ในตอนที่เป๊ปกัวร์ดิโอลาเลือกย้ายไปคุมบาเยิร์นมิวนิกในปี 2013 พวกเขาไม่ได้ตื่นตระหนกพร้อมกับเฝ้ารอให้กุนซือคาตาลันเสร็จสิ้นภารกิจในเยอรมันก่อนที่ 3 ปีต่อมาจะมาหากันจนเจอแม้ว่าแมนซิตี้จะเริ่มต้นด้วยการจบอันดับ 3 ในฤดูกาลแรก แต่แล้วเป๊ปก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีก 3 สมัยรวดเหมือนกับที่เขาทำได้กับบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้ง ประเด็นต่อมา แผนเสริมทัพถูกจุดและไม่ตื่นตระหนก ขณะที่เชลซีกว้านซื้อดาวรุ่งและนักเตะชื่อดังจากทั่วโลก รวมถึงแมนยูไนเต็ดที่มักจะสร้างเสียงฮือฮาด้วยนักเตะชื่อดังทุกซัมเมอร์ แต่ทว่าซิตี้มักมีแผนเสริมทัพที่เป็นแบบแผนของพวกเขาอยู่เสมอ ทันทีที่เป๊ปเข้ามาคุมทีมแมนซิตี้ พวกเขาเริ่มสร้างทีมที่กุนซือของพวกเขาต้องการที่จะเล่น เริ่มด้วยการขับโจฮาร์ตในประตูมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษออกจากทีม สร้างความช็อกให้กับแฟนบอล แต่เมื่อคำนึงถึงความสามารถในการเล่นฟุตบอลด้วยเท้า ซึ่งไม่เข้ากับระบบของเป๊ป ซิตี้เลือกคว้าคลาดิโอบาโวเข้ามาเฝ้าเสา ซึ่งก็ยังไม่ตอบโจทย์ ก่อนแก้ไขอย่างรวดเร็วด้วยการคว้าแอเดอร์สันมาร่วมทีมในปีถัดมา และกลายเป็นกุญแจสำคัญในความสำเร็จของทีม หนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดต้องมีชื่อรูเบน ดีอาสที่เป็นหัวใจในแนวรับ และในปีนี้เออร์ลิงฮาแลนด์เข้ามาถล่มประตูเป็นว่าเล่น ประเด็นต่อมาใช้จ่ายสุทธิน้อยกว่าพาเลซและลีดยูไนเต็ดแผนเสริมทัพระยะยาวของซิตี้นั้นออกดอกออกผลแม้จะเสริมทั้งฮาแลนด์และฟิลิปมาร่วมทีม แต่ยังทำให้การเงินของทีมเป็นบวก ด้วยการปล่อยทั้งราฮิมสเตอร์ลิง โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก และกาเบรียลเชซุสทำเงินได้รวมถึง 124 ล้านปอนด์ อีกทั้งยังได้เงินจากสัญญาของนักเตะอีก 4 คนรวมเปโดรปอโรที่ไม่เคยได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ซิตี้ปิดตลาดด้วยการใช้เงินสุทธิไปเพียง 8.3 ล้านปอนด์ น้อยที่สุดเป็นอันดับ 4 ในพรีเมียร์ลีก น้อยกว่าคริสตัลพาเลซและลีดยูไนเต็ด และสูงกว่าเพียงแค่ไบรตัน เลสเตอร์ซิตี้ และเอเวอร์ตันเท่านั้น กลับกันเชลซีจัดหนัก 480 ล้านปอนด์ แมนยูไนเต็ด 203 ล้านปอนด์ และนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 161 ล้านปอนด์ แต่กลายเป็นว่าแมนซิตี้ได้แชมป์ในท้ายที่สุดนอกจากนี้ค่าเหนื่อยซิตี้ยังจ่ายเป็นอันดับ 3 ในลีกที่ 182 ล้านปอนด์ต่อฤดูกาล เป็นรองแมนยูไนเต็ดที่จ่ายไป 211 ล้านปอนด์ และเชลซี 212 ล้านปอนด์ ประเด็นต่อมาการลงทุนที่ยั่งยืนในโครงการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่แค่ลงทุนเรื่องเสริมทัพ แต่ซิตี้ยังให้ความสำคัญกับระบบเยาวชน โดยทุ่มเงิน 200 ล้านปอนด์สร้างอะคาเดมี่ขึ้นมา แทนที่เก่าที่อยู่ใกล้แคลิงตันของยูไนเต็ด โดยสร้างขึ้นใกล้กับเอติฮัดสเตเดียมที่ทำให้ทีมได้เปรียบเรื่องการขนส่งและกลยุทธ์ การลงทุนครั้งนี้ส่งผลทั้งนักเตะชุดใหญ่ทั้งฟิลโฟเดน โคพาลเมอร์ และริโก้ลูอิสที่ทะลุขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ และบรรดานักเตะที่ทำเงินให้กับสโมสรอย่างโรมิโอลาเวีย เจดอนซันโช และบราฮิมดีอาสแมนซิตี้ขยายสังเวียนของพวกเขาในตอนที่เปลี่ยนชื่อสนามเป็นเอติฮัดสเตเดียมในปี 2010 เพิ่มความจุจาก 48,000 ที่นั่งเป็น 53,000 ที่นั่งในปี 2014 และเมื่อเดือนที่ผ่านมามีแผนทุ่ม 300 ล้านปอนด์ปรับเป็น 60,000 ที่นั่งในอนาคต สอดคล้องกับการจำหน่ายตั๋วที่มีเปอร์เซ็นต์จำหน่ายถึง 99% เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยเกมใหญ่และเกมสำคัญอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมักจำหน่ายเกลี้ยงทุกเกมประเด็นต่อมา นักเตะไม่ใช่คนผิด แน่นอนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ซิตี้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยไม่รู้ว่าผลการตัดสินละเมิดกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกจะออกมาเป็นอย่างไร ผลการตัดสินอาจตามมาในอีก 1-2 ปีข้างหน้า อาจถูกตัดแต้มริบแต้ม หรือขับพ้นลีกไม่มีใครทราบ ในสายตาคนนอกและคู่แข่ง ความสำเร็จของซิตี้อาจไม่ผ่องใสเมื่อพวกเขาถูกกล่าวหาว่าละเมิดกฎ 115 ครั้งในปี 2009 ถึงปี 2018 หรือเริ่มตั้งแต่กลุ่มทุนอาบูดาบีเทคโอเวอร์สโมสรหากว่าผิดจริงซิตี้ต้องถูกลงโทษตามเหมาะสม แต่ไม่ว่าผลการตัดสินจะออกมาเป็นอย่างไร ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าทีมของเป๊ป กัวเดลล่าคือหนึ่งในชุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งโลกฟุตบอล และนี่ก็คือการเจาะเบื้องหลังบันไดสู่ความยิ่งใหญ่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีมากกว่าแค่เรื่องเงิน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เป๊ป กัวร์ดิโอลาสุดยอดกุนซือ เออร์ลิง ฮาแลนด์ตัวตึง ยิงกระจุยแถมเกมรับเหนียว เปิด 5 ปัจจัยสำคัญที่ทำให้แมนซิตี้ครองแชมป์พรีเมียร์ลีก เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นำทัพเรือใบสีฟ้าพังงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 3 สมัยติดต่อกันเป็นที่เรียบร้อย แม้ยังเหลือเกมให้ลงเล่นอีก 3 นัดก็ตาม หลังจากอาร์เซนอลออกไปพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้ไล่ตามไม่ทันแล้วแมนซิตี้แสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ และยังเหลือลุ้นแชมป์อีก 2 รายการคือศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเอฟเอคัพโดย 5 จุดสำคัญที่ทำให้เรือใบสีฟ้าได้แชมป์ลีกมีดังนี้ ประเด็นแรก ความคงเส้นคงวา แมนซิตี้เก็บชัยชนะได้ถึง 27 เกมจาก 35 นัดที่ลงเล่นไปแล้ว โดยที่เหลือเสมอ 4 นัด และแพ้ไปแค่ 4 เกมเท่านั้น ส่งผลให้ลูกทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาซิลแชมป์ได้สำเร็จ นอกจากนั้นหากเรือใบสีฟ้าฟอร์มติดก็ยากที่จะหยุดพวกเขา โดยสามารถคว้าชัยได้ถึง 11 เกมติดต่อกันตั้งแต่เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นักเตะเรือใบสีฟ้ามีประสบการณ์และไม่ตื่นตระหนกกับการไล่ตามของอาร์เซนอลมาเกือบตลอดฤดูกาล และเมื่อแซงปืนใหญ่ได้พวกเขาก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป ประเด็นต่อมา ยิงกระจุยแถมเกมรับเหนียว จาก 35 เกมที่ลงเล่นไปแล้ว แมนซิตี้มีผลต่างประตูได้เสียบวก 61 ลูกเลยทีเดียว หลังทำได้ 92 ประตู และโดนคู่แข่งเจาะตะข่ายไปแค่ 31 ลูกเท่านั้น ทีมเรือใบสีฟ้าเป็นทีมที่มีผลต่างประตูได้เสียดีที่สุด ขณะที่อาร์เซนอลตามมาห่างๆ บวกที่ 40 ลูก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลามีความยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับเหมาะสมที่จะเป็นแชมป์แล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความน่าจะเป็นของการได้ประตูสูงถึง 75.5% และมีค่าความน่าจะเป็นของการเสียประตูอยู่ที่ 28.2 รวมแล้วมีผลต่างอยู่ที่บวก 47.3 ดีที่สุดในลีก ขณะที่นิวคาสเซิลตามมาเป็นอันดับ 2 ที่ผลต่างบวก 28.8 ประเด็นต่อมาการครองบอลแมนซิตี้เป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยครองบอลเหนือคู่แข่งมากที่สุด โดยอยู่ที่ 65.3%ขณะที่ไบรตันตามมาเป็นอันดับ 2 มีค่าเฉลี่ยครองบอลต่อเกมอยู่ที่ 60.9%ขณะที่การผ่านบอลก็เป็นเรือใบสีฟ้าที่ทำได้มากที่สุด หลังผ่านบอลรวมกันไปแล้ว 23,318 ครั้ง ขณะที่ลิเวอร์พูลตามมาเป็นอันดับที่ 2 ที่ 21,795 ครั้ง โดยที่แมนซิตี้ลงเล่นน้อยกว่า 2 เกมด้วย โรดี้กองกลางชาวสเปนิชเป็นนักเตะที่ผ่านบอลมากที่สุดในทีมแมนซิตี้หลังผ่านบอลไปแล้ว 2,877 หน ประเด็นต่อมาความมหัศจรรย์ของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์เพิ่งย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมา แต่ไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวกับลีกเมืองผู้ดีเลย แถมระเบิดฟอร์มสุดยอดจนหลายคนแซวว่าเป็นตัวบั๊กของลีก สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกปัจจุบันฮาแลนด์นำโด่งเป็นดาวซัลโวหลังทำไปแล้ว 36 ประตู โดยมีแฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์ตามมาห่างๆที่ 28 ประตู เออร์ลิง ฮาแลนด์ดาวยิงวัย 22 ปีสร้างสถิติไว้มากมายกับการมาเล่นในพรีเมียร์ลีกปีแรก จนได้รางวัลดาวเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลจากสมาคมนักฟุตบอลไปแล้ว และคาดว่าจะได้ตามมาอีกหลายรางวัล และมากันที่ประเด็นสุดท้าย ความสุดยอดของเป๊ป กัวร์ดิโอลาแน่นอนว่าหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครองความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็คือเป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนิชนั่นเอง กุนซือวัย 52 ปีเข้ามาคุมทีมเรือใบสีฟ้าตั้งแต่ปี 2016 และสามารถพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัยจาก 7 ฤดูกาลที่ทำงานในเมืองผู้ดี จุดหนึ่งที่เป๊ปเข้ามาทำให้แมนซิตี้แข็งแกร่งคือสร้างเอติฮัดสเตเดียมให้เป็นป้อมปราการเหล็ก โดยพาทีมชนะในบ้านทะลุหลัก 100 นัดไปแล้วนับตั้งแต่มาคุมทีมเมื่อ 7 ปีก่อน เป๊ป กัวดิโอลาพาแมนซิตี้คว้าแชมป์สำคัญได้แล้วถึง 12 รายการ แบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก 5 สมัย FA คัพ 1 สมัย ลีกคัพ 4 สมัย และคอมมูนิตี้ชิลด์ 2 สมัย ทำให้เป๊ป กัวดิโอลาเป็นกุนซือที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร และนี่ก็คือ 5 ปัจจัยสำคัญที่ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครองแชมป์พรีเมียร์ลีก มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สตาร์ดังแมนซิตี้เปลี่ยนใจเตรียมปัดบาร์เซโลนาอยู่ทีมต่อซีซั่นหน้า ดูเหมือนว่าอิลคาย กุนโดกันจะเปลี่ยนใจอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปในฤดูกาลหน้า แม้มีกระแสข่าวลือก่อนหน้านี้ว่าเขาอาจจะย้ายไปบาร์เซโลนาก็ตาม ตามรายงานของเดอะไทม์ระบุว่ากุนโดกันมีแนวโน้มที่จะฝากอนาคตไว้กับแมนซิตี้ต่อไป แม้ว่าบาร์เซโลนาพยายามเซ็นสัญญาไปแบบไร้ค่าตัวเมื่อจบฤดูกาล รายงานก่อนหน้านี้เปิดเผยว่ากุนโดกันเปิดกว้างสำหรับการย้ายไปเล่นที่สเปน ส่วนหนึ่งมาจากภรรยาของเขาที่เบื่อกับชีวิตในอังกฤษ ส่วนบาร์เซโลนาเองก็อยากได้มิดฟิลด์รายใหม่เพื่อทดแทนเซอร์คิโอ บูสเกตที่ประกาศอำลาทีมหลังจบฤดูกาล อย่างไรก็ตามหลังจากที่แมนซิตี้การันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกและมีลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์เป็นสโมสรที่ 2 ของอังกฤษ กุนโดกันส่อแววอยู่ช่วยเรือใบสีฟ้าต่อไปอย่างน้อยก็อีก 1 ปี ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าแมนซิตี้จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับกุนโดกัน 1 ปี พ่วงด้วยออปชั่นในการขยายสัญญาได้อีก 1 ปี มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เออร์ลิง ฮาลันด์ศูนย์หน้าแมนซิตี้แสดงความปลาบปลื้มที่ประเดิมซีซั่นแรกกับเรือใบสีฟ้าได้เหมือนฝัน ทั้งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและรั้งตำแหน่งดาวซัลโว ตลอดจนมีลุ้นซิลทริปเปิลแชมป์อีกต่างหาก ฮาลันด์ย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาสร้างชื่อกับแมนซิตี้ได้อย่างน่าฮือฮากระทั่งทำให้เรือใบสีฟ้ากลายเป็นทีมที่ไร้เทียมทาน จากประสิทธิภาพการยิงประตูแบบไม่รู้เบื่อของเขา โดยในเกมเปิดบ้านสยบเชลซี 1-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม หัวหอกร่างยักษ์ถูกพักเอาไว้และได้ลงเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 74 แทนริยาสมาเลส เนื่องจากทีมถังเงินได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังอาร์เซนอลพลาดท่าบุกไปแพ้ฟอเรสต์ 1-0 เมื่อวันเสาร์ โดยเออร์ลิง ฮาลันด์ได้กล่าวเอาไว้ว่า มันไม่จริงเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงดี ผมมีความสุขมาก มันเป็นโมเมนต์ที่ผมจะจำไปตลอดชีวิต ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงดี มันพิเศษมาก ผมจะฉลองในวันนี้ มันน่าทึ่งมาก มันเป็นซีซั่นแรกของผม 36 ประตูในพรีเมียร์ลีกและได้ trophy บวกกับนัดชิงชนะเลิศอีก 2 รายการที่รออยู่ ไม่เลวเลยจริงๆ เออร์ลิง ฮาลันด์กล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ซีซั่นหน้ายากกว่านี้แน่ เป๊ปชมลิเวอร์พูลอาร์เซนอลคู่แข่งแย่งแชมป์ เป๊ป กัวดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงความเห็นถึงอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลหลังจากที่นำทัพเรือใบสีฟ้าผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ และเป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกันของสโมสรแมนซิตี้ซิลแชมป์ลีกก่อนที่จะลงดวลกับเชลซีที่สนามเอติฮัดสเตเดียมวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม เนื่องจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลดันทำพลาดมหันต์พ่ายให้กับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยกวาร์ดิโอลาเปิดใจหลังนำทัพสำเภาทองคว่ำสิงโตน้ำเงินคราม 1-0 พร้อมกับนำทีมฉลองแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ต่อหน้าแฟนบอลตัวเองว่า เมื่อคุณคว้าแชมป์ลีก 3 สมัยติดต่อกัน นั่นหมายความถึงการเล่นที่คงเส้นคงวา โดยเฉพาะในการสู้กับลิเวอร์พูลและสำหรับปีนี้กับการสู้กับอาร์เซนอลผมต้องการยกเครดิตให้กับคุณภาพของคู่แข่งเรา ก่อนหน้านี้เรามีลิเวอร์พูลเป็นคู่แข่ง และตอนนี้ก็เป็นอาร์เซนอลเป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ